สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามื้อนี้เลิกงานแล้วนะคะนางก็จะไปหาเลาะจ้าเมื่อกี้ไปเลาะต้นหมากแอปเปิลนะจ๊ะแต่ว่าเกลี้ยงค่ะทุกคนต้นที่มันแซ่บที่สุด ที่นางเจอแถวบ้านนางเนาะ คือแบบมันเกลี้ยงต้นเลยจ้ะใส่มีคน อาจจะ อาจจะเป็นต่างชาติหรือว่าอาจจะคนเอเชียเฮาเนาะจ้าเนาะบ่รู้คือกันจ้าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ อันนี้เนาะมันอยู่ใกล้ที่คนเดินผ่านนะคะ มันก็เลยแบบว่าแต่ว่าหนูก็จะไปหาเก็บเอาอีกต้นอื่นนะคะ ไปมื้อนี้จะไปเก็บแอปเปิลแคระนะคะ ทุกคน แอปเปิลรุ่นกลางๆนะนางว่านะมันมันบ่ใหญ่ แล้วก็มันก็บ่แบบว่าบ่น้อยเกินไปนะคะ แต่ต้นที่มันแซ่บนะเขาเจ้าเก็บหมดแล้วจ้าบ่เหลือ นะจ้าทุกคน อากาศ เย็นสบายจ้ามื้อนี้ ยังดกเหมือนเดิมค่ะทุกคน เก็บจ้า ถึงเวลาเก็บแล้วค่ะทุกคนจ้า แซ่บแล้วค่ะนี่มันแซ่บแล้วนะคะ อืมลูกน้อยๆสิล่ะค่ะทุกคนกรอบมากเลยนะจ๊ะใส่ถุงกันจ้า อืมเก็บค่ะทุกคน โอ้ยออกมาทางนี้เลย นี่ใกล้ถนนนะคะ ต้นนี้กรอบมากค่ะทุกคนกรอบอร่อยมาก ดูสีเขาเหมือนจะไม่อร่อยเลยนะแต่จะบอกว่าเอาไปกินส้มนะคะแซ่บแซ่บจ้ะ ดูเป็นพวงเลย อืม เก็บค่ะทุกคน มาทั้งอย่างนี้เลยดูสิ ดูเขาสิสวยงาม อืมสะอ่อนเนาะจ้าเนาะเก็บจ้ะ ลูกโตๆข้างในนี่ก็สวยจ้ะ อร่อยมากเลยนะคะนี่ มันไม่มีใครกิน มีแต่นางเลยจ้ะเก็บแอปเปิลต้นนี่ นะคะ สวยงาม ข้างในอีกก็หลายจ้ะ ยังไปเอาฝั่งนั่นนำกันอู้ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่นะคะ ไม่เห็น หลังนี้ก็สูงใหญ่ๆ อันนี้ด้วยจ้ะ อืม เสียดายต้นที่นางไปเห็นไว้นะคะทุกคนคือแบบ ว่ามันเห็นไว้ว่ามันมันใกล้กับมัน ทางไอ้นี่เนาะ มันใกล้กับทางคนเดินนะคะก็เลยแบบ มันเลยหมดเร็วนะจ๊ะมันแสบนะมันกรอบมันแสบ แต่ต้นนี้มันบ่ค่อยมีคนมาเจอนะจ๊ะ นะคะทุกคน เต็มกระเป๋าแล้วแม่ เต็มกระเป๋าหนูเหรอ เอาซ้ำนี่จ้าทุกคนจ้าเดี๋ยว ถ้ามาเก็บอีกอยู่จ้าเอาต้นไม้อีกนะคะทุกคน อืม ดู อืมสะอ่อนนะคะเนาะ เก็บไปจ้ะไปกินส้มไปแล้วค่ะทุกคนจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บางวันได้ไปเก็บเห็ดนะจ๊ะมาหารอหมากแอปเปิลก่อน ไปจ้าเดี๋ยวเมื่อรุนค่อยมาเก็บเอาอีกค่ะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะทุกคนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เบิ่งนางพาไปเบิ่งหมากแผล หมากสาลี่ ต้นสาลี่ค่ะทุกคน โอ้มาก ไปจ้านางพาไปเบิ่งแอปเปิลอีกต้นหนึ่งนี่เป็นทางเดินน้อยๆจังสี่แม่จ้าบ่ค่อยมีคนมาเดินมีแต่นาง นะคะอันนี้ก็ต้นแอปเปิลคือกันนะจ้าพันธุ์อีหยังบ่รู้ พันธุ์สีแดงๆแม่จ้าในต้นนี้ เยอะมากจ้ะ ให้เบิ่ง ต้นนี้ก็แซ่บจ้ะทุกคน นี่ จะบอกว่าอยู่ข้างในเยอะมากเอาไม่ถึงจ้าอันนี้หมากสโลเอาเขาจะเอาไปเฮ็ดอ่าดองเหล้านะคะเนี่ย เอาไปทำจินไหมจินเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะคะมันออกจะแบบว่า มันฝาดนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็จะเอาไปเฮ็ดหมักเหล้าหมักหยังอยู่นะคะ เบิ่งเอาหมากนี่ค่ะทุกคน นี่เจอแล้ว แอปเปิล ต้นนี้เอาไปชิมดูจ้ะอร่อยเหมือนกันนะคะต้นนี้ โอ้ยน้ำปักเสือ น้ำแบล็คเบอร์รี่หลายหลายค่ะทุกคน ดูข้างใน หมากนี่แม่ มันสุกแล้วนะคะเนี่ย ใครกินมั่งมันมันฝาดฝาดนะนางว่า มันฝาดคือหมากอัน อันนั้นไหม คือ มันจะฝาดคือหมากเอ่อ หมากอีหยังที่เพิ่นเอาไปตำอยู่บ้านเฮาแม่จ้ะหมากเบนเออนางว่าแล้วอยู่มันคล้ายๆบักเบน นี่ค่ะ เมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าฝาดเขาทุกคนฝาดฝาด ฝาดมาก ผู้ใดกินมั่ง เอาไปตำก็สิแซ่บอยู่เนาะจ้าเนาะ เยอะมากจ้ะมีแตะลูกโตๆแอปเปิลต้นนี้บ่ค่อยงามปานใดนะจ๊ะ ต้นนี้ก็ดกอยู่จ้าแต่ว่า มันเล็กมากเลยค่ะ อยู่ติดถนนเลยนะจ๊ะนี่ ค่ะ พาไปเก็บเอาอีกต้นฝั่งโน้นค่ะทุกคนมันอร่อย ต้นนี้บดก เจอแล้วค่ะทุกคนต้นนี้ถึกตัดกิ่งไป โอ้คุณน่ะ ผลอยู่ข้างในนั่นจ้ะ ต้นนี้อร่อยค่ะทุกคน จะเก็บแอปเปิลต้นนี้ไปชิมค่ะทุกคน นี่ หลายอยู่ได้จ้ะต้นนี้ดกอยู่ เอาไปชิมหมากหนึ่งค่ะ ต้นแอปเปิลต้นนี้จ้ะ สุกแดงเต็มต้นค่ะทุกคน แต่ไม่มีใครมีปัญญาเอาถึง <laughs> ตรงที่เขาเจ้าเอาถึงใกล้ๆตรงนี้เขาเจ้าก็เอาไปแล้วนะจ๊ะ ห้อยเขาไปเก็บอยู่นะจ๊ะ ไปส่องเบิ่งกันจ้ะนี่ เห็นไหมคะทุกคน ห้อยเขาเจ้าเข้าไป เก็บเอาหมากแอปเปิลแต่ว่าเอาบ่ถึงหรอกจ้ามันอยู่ลึกนะคะพูน่ะ แดงเยอะเลย